สวัสดีครับผมครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตจะมาเล่าเรื่องราวของดาวต่างๆที่มีผลกระทบในทุกๆลัคนาในครึ่งปีหลังของปี 2565 จะมีดาวอะไรให้ผลกระทบอย่างไรจะแรงจะเบาจะหนักอย่างไรมารับชมกันได้ในคลิปครับ ท่านใดสนใจผูกลัคนาดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ ID มาที่ a.yor8 กันได้ครับโอวาทธรรมหลวงปู่พุทธทาสภิกขุครับ เข้าใจผิดดีกับใครคนนั้นต้องดีตอบที่ถูกคือเรามีหน้าที่ดีใครจะดีกับเราไม่ดีกับเราไม่ใช่เรื่องของเรา เดี๋ยวพูดถึงข้อดีของครึ่งปีหลังนะครับจากการที่ได้รับอิทธิพลจากดาวหลายๆดวงก่อนนะ ดาวที่ให้ในส่วนของมีอิทธิพลดีนะครับคุ้มโทษคุ้มภัยให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกได้ นั่นก็คือในส่วนของดาวพระพฤหัสนะ ดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับส่งผลให้ว่า ในตลอดครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับ ลัคนาราศีพิจิกถ้าใครที่จะอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ อยากจะลงทุนอะไรใหม่ๆนะรวมถึงในเรื่องของศึกษาต่อด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีมากๆเลยนะในครึ่งปีหลังนี้ที่จะเรียนต่อ โทต่อเอกอะไรเงี้ยครับทำได้นะครับประสบความสำเร็จได้ดีทั้งสิ้นนะตลอดครึ่งปีหลังของปี 2565 รวมถึงในเรื่องของต่างประเทศด้วยนะครับเรื่องของต่างประเทศก็คืออะไรบ้างนะก็คือว่าการที่มาเดินทางไปทำงานต่างประเทศไปเรียนไปยังต่างประเทศแบบนี้นะครับก็ถือว่าดีทั้งสิ้นนะจากการที่ดาวพระพฤหัสนะครับโคจรมาในลักษณะแบบนี้นะครับดังนั้นในกลุ่มนักเรียนนักศึกษาอะไรต่างๆนะถือว่าดีนะครับกลุ่มที่ทำงานเกี่ยวกับ องค์กรนะครับต่างประเทศนะก็ถือว่าดีอีกนะครับรวมถึงทางด้านของ พวกแพทย์นะครับพวกยา นะนักวิจัยนักค้นคว้านะก็จะได้รับผลประโยชน์ที่ดีๆนะครับดังนั้นกลุ่มพวกนี้เนี่ยไม่ค่อยมีอะไรมากระทบกระเทือนสักเท่าไหร่นะครับในเรื่องชะตาชีวิต แต่ถ้าเป็นบุคคลกลุ่มอื่นล่ะที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกไม่ได้ทำ ธุรกิจทางด้านนี้ไม่ได้ทำในวงการทางด้านนี้ก็ต้องเป็นช่วงจังหวะว่าระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพนะครับซึ่งการระมัดระวังเนี่ยก็คืออะไรไปตรวจเช็คร่างกายไปดูแลร่างกายนะจะได้เจอจุดที่มันไม่ดีจุดที่มันบกพร่องมันจะเกิดเข้ามาให้เราเห็นน่ะอะไรที่มัน ถูกปกปิดไว้ที่มันเคยหาไม่เจอนะก็จะมีเกิดขึ้นมาให้เราเห็นเราก็ได้แพทย์ดีได้หมอดีไงมาช่วยชะตาชีวิตมาคุ้มโทษคุ้มภัยให้ตลอดทั้งครึ่งปีหลังของปี 2565 นะอย่างบางคนผู้สูงอายุนะผู้สูงอายุเนี่ยเคยรักษาโรคกับโรงพยาบาลหนึ่งมาแล้วเนี่ยนะครับรักษาเท่าไหร่ก็มันก็ยังคงอยู่เท่าเดิมนะมันไม่ได้หายลงไม่ได้ลดลงอะไรลงไป มีเกณฑ์การที่จะเปลี่ยนแพทย์นะเปลี่ยนโรงพยาบาลใหม่นะจะได้พบแพทย์ดีพบหมอดีแบบนี้นะครับเข้ามาด้วย นะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆของชะตาชีวิต หรือว่าใครที่ทำงาน มานานๆนะทำงานมานานๆรู้สึกเหนื่อยมากรู้สึกไม่ค่อยดีไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับ ครึ่งปีหลังนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับนะได้รับตำแหน่งหน้าที่ใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้นมานะปรับเปลี่ยนตำแหน่งขึ้นมานะครับได้รับเงินเดือนเพิ่มอย่างเงี้ยครับได้รับโบนัสเพิ่มนะก็จะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาตลอดครึ่งปีหลังของปี 2565 ซึ่งจะยืนยาวไปจนถึงปีหน้าเลยนะเพราะฉะนั้นเรื่องดีๆเหล่านี้มันก็จะไม่ลดน้อยถอยลงไปนะครับ แต่ที่ต้องพูดถึงดาวพระพฤหัสท่านก่อนนะครับเพราะว่าท่านจะมีอิทธิพลในการมาช่วยคุ้มโทษคุ้มภัยด้วยนะในส่วนหนึ่งเพราะว่าอย่างทางด้านของ ดาวมฤตยูเนี่ย มฤตยูเนี่ยนะครับเป็น เจ้าภาพหลักนะในตามหลักของผมเนี่ยนะเป็นเจ้าภาพหลักที่จะเป็นตัวพลิกเกมที่จะเป็นตัวทำลายล้างนะครับในเรื่องต่างๆของชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีพิจิกได้นะพอดาวมฤตยูเนี่ยนะครับโคจรเข้ามาเล็งลัคนาของเราเลยนะครับตั้งแต่วันที่7กรกฎาคมเรื่อยไปจนกระทั่งปลายปีนะ ลัคนาราศีพิจิกนะครับ สมมติคนไหนมีครอบครัวแล้วนะครับมีคู่ครองกันอยู่กันมานานๆเนี่ย ต้องระมัดระวังว่าเรื่องอื่นเราดีนะแต่เรื่องความรักเราอาจจะมีการพลิกผันนะครับเกิดขึ้นได้นะดังนั้นเป็นช่วงจังหวะที่จะต้องแบ่งเวลานะครับกลับเข้ามาดูแลครอบครัวกลับเข้ามาดูแลคนรักนะครับคนรอบตัวให้ดีๆด้วยนะครับมิฉะนั้นเนี่ยนะครับปัญหาของความห่างเหินนะบางทีทำงานเต็มที่ลุยงานเต็มที่มุ่งหาเงินหาทรัพย์เต็มที่ จนลืมความสุขในครอบครัวนะก็อาจจะทำให้ว่าครอบครัวเริ่มมีผลกระทบระหองระแหงต่างๆนานาเกิดขึ้นมาได้นะในส่วนของครึ่งปีหลังนี้นะครับดังนั้นเนี่ยการที่ดาวเดินมาเนี่ย ไม่ได้เดินมาแล้วจะมาทำลายเราอย่างเดียวนะครับเรียกว่าเป็นการเตือนระยะแรกแล้วกัน ว่า นะความรักความสัมพันธ์ต่างๆนะครับ ถ้ามันเกิดจุดไม่ดีมาแล้วเนี่ยนะต่อไปภายหน้าในอนาคตนะครับมันจะทำให้เกิดการสูญเสียการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่าง เกิดขึ้นนะให้กับดวงชะตาของลัคนาราศีพิจิกได้นะครับก็อย่าลืมว่าหันกลับมาย้อนมองความรักนะหันกลับมาย้อนมองครอบครัวตัวเองนะครับให้ดีๆด้วยนะ ทีนี้การที่ดาวอย่างมฤตยูเนี่ยนะครับโคจรเข้ามานะอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นว่ากลุ่มการส่งออกกลุ่มการแพทย์กลุ่มนักวิจัยต่างๆดีนะมันดีในลักษณะแบบนั้นนะแต่ว่าดีในลักษณะว่า ถ้าจะไปร่วมหุ้นอย่างเงี้ยนะครับถ้าจะไปร่วมลงทุนอะไรต่างๆนะครับครึ่งหลังของปี 2565 ใครที่ อยากจะร่วมหุ้นลงทุนอะไรต้องศึกษานะ สิ่งที่จะทำนั้นให้ดีๆนะครับ เพราะบางทีเนี่ย คนที่มาร่วมหุ้นมาร่วมลงทุนเนี่ยบางทีเอาข้อเสนอเด็ดๆมาเนี่ยนะครับมันจูงใจนะมันทำให้เรานั้นอยากที่จะลงทุนเต็มที่เต็มกำลังเอาเงินไปลงทุนเต็มที่เต็มกำลังนะ แต่มันอาจจะก่อเกิดว่านะผลประโยชน์ที่จะตามมา ถ้าเราไม่ศึกษาให้ดีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตามนั้นนะบางทีเวอร์ไปกว่าที่พูดนะฮะ มันก็จะเป็นในลักษณะแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นศึกษาให้ดีก่อนศึกษาผลทั้งหมดของมันให้ดีก่อนว่ามันเป็นจริงไปตามที่เขาพูดไหมนะเพราะบางทีเนี่ยคนที่เข้ามานะอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้มีความรู้อะไรเลยก็ได้นะครับมาหวังพึ่งความรู้ของเรานะแบบเนี้ยก็ยังพอว่านะแต่ถ้าว่ามีเกณฑ์ว่ามาร่วมหุ้นลงทุนแล้ว มาหลอกลวงนะครับหลอกลวงทรัพย์หลอกลวงอะไรต่างๆของตัวเราออกไปได้นะครับอันนี้ก็ต้องพิจารณาดูให้ดีๆนะครับเพราะมฤตยูเนี่ยเป็นตัวที่แรงนะเวลามาถึงลัคนาใครแล้วเนี่ยนะครับจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องต่างๆเกิดขึ้นมาในชะตาชีวิตได้นะครับทั้งเรื่องความรักทั้งเรื่องการร่วมหุ้นการลงทุนอะไรต่างๆนี่นะก็เรียกได้ว่าจะต้อง นะมีสติดีๆดูให้ดีๆเท่านั้นเองนะก็จะปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยานอันตรายทั้งปวงแล้วนะครับ ทีนี้มาดูจากดาว ดวงอื่นต่อนะ ดวงอื่นเนี่ยอย่างดาว พระราหูนะพระราหูที่ไปตกอยู่ในเรือนของอรินะครับของดวงชะตาถามว่าพระราหูเนี่ย ปกติเนี่ยก็ให้คุณในส่วนส่วนหนึ่งไงแล้วก็ให้โทษในส่วนส่วนหนึ่งด้วยนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นในลักษณะแบบนี้ถ้าใครเป็นกลุ่มอยากจะไปต่างประเทศไปเรียนต่อต่างประเทศแบบนี้นะมันก็ถือว่าราหูไม่ได้ให้โทษนะเหมือนแบบว่าเราพอเราย้ายไปอยู่เนี่ยมันก็จากบ้านจากคนในครอบครัวไปนะมันก็เลยรู้สึกว่าห่างเหินกันมีความทุกข์คิดถึงกันนะมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยไปแล้วเรารู้สึกอะเหงาเหงาหน่อยนะ อ้างว้างหน่อยเท่านั้นเองนะมันก็จะทายไปในแง่บวกไงถึงบอกว่ากลุ่มงานวิจัยกลุ่มต่างประเทศอย่างเงี้ยนะครับเรียนต่อต่างประเทศไทยดีไปนะแต่ถ้า เป็นในเรื่องของ สุขภาพล่ะนะถ้าบางทีมีคนในครอบครัวเนี่ยนะเป็นผู้สูงอายุ นะครับเราก็ควรว่าถือเคล็ดนะเป็นการแก้เคล็ดพาผู้สูงอายุภายในบ้านพ่อแม่เรานั่นแหละไม่ต้องไปเอาใครคนอื่นนะพ่อแม่เรานะครับถือว่าเป็นการกตัญญูตอบแทนท่านพาท่านไปตรวจร่างกายมฤตยูเข้ามาเนี่ยนะมฤตยูใช่ไหม เข้ามาร่วมกับพระรหัสก็พาท่านไปตรวจร่างกาย มันอาจจะรู้สึก เหนื่อยหน่อยนะอะไรงี้หน่อยแต่มันก็ถือว่าเป็นบุญกตัญญูกลับเข้ามาก็จะเกื้อหนุนให้กับดวงชะตาของชาวพิจิกนะครับเจริญรุ่งเรืองต่อไปไงนะครับก็เท่านั้นเองนะเป็นการแก้ดาวนะเป็นการแก้ไขดาวที่มันเสียด้วยว่าบางทีมีเหตุต้องเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยนะเพราะว่าครอบครัวเจ็บป่วยเงี้ยนะครับนิดนึงนะหรือบางคนมีเหตุที่ต้องซ่อมบ้านซ่อมรถอะไรต่างๆนานาเกิดขึ้นมานะในครึ่งปีหลังมันก็จะเป็นเรื่องเบาๆตัวไปนะก็จะได้รับอิทธิพลดีนะครับจากการที่ดาวเดินมาในลักษณะแบบนี้ได้นะ ทีนี้ตัว อย่างทางด้านพระเสาร์ล่ะนะพระเสาร์ที่โคจร มาเป็นเกษตรยืนอยู่ตรงหน้าเราดักหน้าเราแบบนี้นะครับก็ยังจะคงทำหน้าที่ในเรื่องของงานหนักๆนะครับงานเดือยๆบางคนเกิดลัคนาราศีพิจิกไม่เคยทำงานที่ต้องเดินทางไปนู่นไปนี่บ่อยๆอย่างเงี้ย พอเข้าสู่ปี 2565 รวมถึงครึ่งปีหลังด้วยนะครับงานที่ต้องเดินทางไปพบคนนั้นบ่อยๆไปพบลูกค้าไปที่ไกลๆไปที่ธุรกันดารแบบนี้ก็ได้นะก็จะมีเข้ามา ให้ถึงตัวไงบางทีสภาพแวดล้อมเรารู้สึกว่า มันช่างทำให้เราอึดอัดนะทำให้เราแบบรู้สึกไม่อยากเข้าไปยุ่งมันอยากเหนื่อยแล้วอยากพักแล้วนะครับแต่ก็มองว่า ให้ทนไปเถอะนะให้ทนไปเป็นช่วงจังหวะเวลาอดทนนะของชะตาชีวิตแล้วความมั่นคงนั้นก็จะทยอยกลับเข้ามาเพราะอย่าลืมว่าเสาอีกเรือนหนึ่งก็มาจากภพพันธุนี่นะพันธุที่มันแปลว่าที่ดินอย่างเงี้ยนะครับความมั่นคงของชะตาชีวิตนะเพราะฉะนั้นความอดทนต่างๆที่เราทุ่มเทไป มันก็จะเกิดรายได้นะเป็นดาวพฤหัสแล้วเห็นไหมไปเป็นปุตตะเนี่ยเกษตรเนี่ยเกิดรายได้ใหญ่นะกลับเข้ามา จนทำให้เราสามารถ สร้างทรัพย์สินนะสร้างความมั่นคงของชะตาชีวิตกลับเข้ามาให้กับดวงชะตาได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นครึ่งปีหลังเนี่ยยังทายไปในทางบวกนะมีความรวยมีความเจริญมีความรุ่งเรือง แต่อย่าลืมดูแลครอบครัวของตัวเองนะครับบางที เขารู้สึกอ้างว้างเปลี่ยวเหงาเงี้ยนะอยู่คนเดียวไม่มีใครคุยเงี้ยทำให้ว่า เรื่องของหัวใจอาจจะสะดุดได้นะมีปัญหาได้นะครับคนเราเนี่ยมันต้องเดินทั้งสองอย่างนะทั้งหัวใจทั้งร่างกายนะครับมันถึงจะอยู่แล้วมีความสุขนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ค่อยน่าห่วงน่ากังวลอะไรไปสำหรับคนที่ดูแลครอบครัวตัวเองดีนะก็ถือว่าบุญจะมาเกื้อหนุนทำให้ร่ำรวยสืบต่อไปแต่ถ้าดูแลไม่ดี ระวังวงแตกนะครอบครัวแตกแยกได้นะในส่วนของครึ่งปีหลัง ขอขอบคุณทุกๆลัคนาราศีที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้คลิปที่ทำนี้ได้ประโยชน์กับทุกๆคน ขอบารมีพระรัตนตรัยอวยพรหนุนนำส่งให้ทุกๆลัคนาราศีประสบแต่ความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยพลิกชีวิตได้ ตลอดทั้งปี 2565 ครับผม